ก็ พาทุกท่านเนาะมาชมบรรยากาศสองข้างทาง ก่อนที่เข้าตัวเมืองขุขันธ์ สุรินทร์นะก็ มาเข้าตัวเมืองขุขันธ์ก็จะมาเส้นนี้เพราะว่าวิ่งมา บนถนนสองสี่แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะมาเข้าตัวเมืองขุขันธ์แล้วก็ผ่านไปจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีได้ นะก็ในยามสายๆก็พาทุกท่านนะ ดูท้องไร่ท้องนาดูถนนหนทาง บ้านเราในยามนี้ในยามยุคที่ โควิดครองเมือง ครองประเทศก็ดูเส้นทางบรรยากาศ ถนนหนทาง บ้านเรา ทุกท่าน แล้วก็ พาโชเฟอร์เนาะไป ต่อ ประกันรถนะต่อประกันรถที่บริษัทรถอิซูซุ แล้วก็ธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เดินทางกลับไปทำหน้าที่ อย่างอื่นต่อไป ก็เลยเห็นบรรยากาศดีบรรยากาศสวย ก่อนเข้าเมืองขุขันธ์นะก็ พาทุกท่านเรามาดูบรรยากาศที่สวยงาม ถนน เข้าตัวเมืองขุขันธ์จากถนนสองสี่ เข้าตัวเมืองขุขันธ์แล้วก็จะเส้นนั้นนี่ก็เข้าเมืองขุขันธ์แล้วก็จะเลยไป วังหินไปศรีสะเกษไปอุบลราชธานีแล้วก็ไปต่างจังหวัดอื่นๆได้ เส้นทางนี้แล้วก็ ในช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกนะก็ ใบไม้ต้นไม้ก็กำลังผลิใบนะครับกำลังผลิใบ แล้วก็จะพาทุกท่านเนาะ ดูความสวยงามบ้านเมืองของเรา อำเภอของเราจังหวัดของเรานะ ที่ อยู่ไกลอยู่ไกลไม่มีโอกาสได้กลับมาโดยเฉพาะยุคโควิด ก็การที่จะได้กลับมาบ้านมาช่อง มาเยี่ยมลูกเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะก็ โอกาสน้อยนะโอกาสน้อยเพราะว่าต้อง save ตัวเอง save สังคม save ประเทศชาตินะให้ ปลอดจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า นะทุกท่านก็เลย เก็บบรรยากาศของ อำเภอขุขันธ์ เท่าที่จะเป็นไปได้นะที่มีการอำนวยนะ ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ อันสวยงามอันร่มรื่นนะ อากาศดี บ้านเรานะที่บ้านเราในวันนี้หลังจากที่ ผ่านมาปีใหม่ได้หนึ่งเดือนแล้วเราก็จะเป็นก็เป็นปีเก่าแล้วล่ะ ก็รอปีใหม่ก็รออีก สิบเดือนข้างหน้านะ สิบเอ็ดเดือนข้างหน้าก็จะเป็นปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ อ่า อ่านี่ก็บรรยากาศเนาะตอนนี้ก็เป็นบริษัทรถ โตโยต้าโตโยต้าขายรถ ตรวจสภาพนี่ก็ ขายรถแล้วก็ซ่อมรถเนาะ ต่ออะไหล่เสริมอะไหล่แล้วก็ตอนนี้จะเป็นได ที่ขายกระเบื้อง ไดนาสตี้ไทยทอล์ก <coughs> ด้วยเนาะ บริษัทขายกระเบื้องนี่ก็เข้าเขตตัวเมืองขุขันธ์ เข้าเขตตัวเมืองขุขันธ์แล้วนะทุกท่านเนี่ยก็บริษัทขายกระเบื้อง ปูพื้นอันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็น สำนักงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตที่สี่ ที่สี่ของอยู่ที่ขุขันธ์ก็จะครอบคลุมไป อำเภอปรางกูอำเภอขุขันธ์อำเภอภูสิงห์อำเภอคุณ อำเภอไพรบึงอำเภอไพรบึง นี่ก็นี่ก็จะเข้า เขตของตัวเมืองขุขันธ์ สองข้างทางก็จะมีต้นต้นสนเนาะ ก็จะเป็นก็เกาะกลางทางก็จะปลูกต้นชาดัดและก็ต้นเฟื่องฟ้า ชนิดเล็กนะก็เข้า สองข้างทางก็จะมีตึกรามบ้านช่องนะ ร้านค้าร้านขาย ต่างๆนะ ของเมืองขุขันธ์นะทุกท่าน นี่ก็บรรยากาศสวยงาม นี่บรรยากาศของเมืองขุขันธ์นะทุกท่าน สองข้างทางนะก็จะมีบริษัทนะขายรถ น้ำมันร้านอาหาร ห้างนะ แล้วก็ ธุรกิจหลายๆอย่างก็มีรถวิ่งกันพอไป ใช้บริการ อย่างเต็มที่อย่างเต็มที่แล้วก็ อันนี้ก็บรรยากาศใน ตัวเมืองขุขันธ์นะก็ ตอนนี้ก็จะเป็นค้านร้านขายวัสดุนะร้านขายวัสดุ
เหล็กถูก
นะเล็กถูกราคาถูกราคาย่อมเยาเล็กถูก อันนี้ก็นะเข้าตัวเทศบาลเมืองขุขันธ์ แล้วก็จะมีน้องหมาวิ่งตัดหน้ารถในตอนนี้ข้างทางก็จะมีร้านขายเสื้อขายกางเกง ขายผ้าม่านขายผ้าม่านแล้วก็ ตัวเมืองขุขันธ์มา บนทางซีเลน ท่าน ก็รถวิ่งกันขวักไขว่ ผู้คนไปมาสัญจรไปมาใช้รถใช้เรือ ใช้เรือเรือเนาะใช้เรือเรือ เรือไม่มีมีแต่รถ
ประยุทธ์
จะมีซุ้มประตู ประจำเมือง นี่ก็ ซุ้มประตูพันซุ้มประตูประจำเมืองก็ผู้คนเนาะ แล้วก็จับใช้ใช้สอยบรรยากาศ ยามนี้เนาะ ก็อาจจะไม่คึกคักเพราะว่าโควิดเนาะ โควิดก็ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าที่ควร แล้วก็ช่วง ยังไม่ค่ำนะยังไม่ค่ำเท่าไหร่ นี่ก็ตึกรามบ้านช่องร้านค้าร้านขายบริษัท ก็ยังมีให้ เราใช้บริการ ก็ตอนนี้ก็ศาลหลักเมืองแห่งใหม่ของอำเภอขุขันธ์ บรรยากาศศาลหลักเมือง ด้านหน้าไปก็จะไปวัดกลางในข้างนี้ก็จะเป็น ไปรษณีย์ไปรษณีย์ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นตลาดเก่าเทศบาลหนึ่ง เทศบาลหนึ่ง อันนี้ก็บรรยากาศในเมืองขุขันธ์ ยามเย็นบ่ายๆเย็นๆนะทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นศาลาที่ว่าการอำเภอขุขันธ์ ที่ว่าการอำเภอขุขันธ์นะครับ เป็นฐานีเนาะ ก็ ให้ดูดูบรรยากาศนะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น เส้นทางไป หลายตำบลตำบล ตำบลสโนตำบลใจดีตำบลกันทรารมตำบลห้วยสำราญตำบลปราสาทแยกไป ทางสุรินทร์สังขะ ทางปรางกูสำโรงทาบ แล้วก็หลายๆจังหวัดก็ได้นะตอนนี้ก็เส้นนี้นะ ทุกท่าน เดี๋ยวรถก็กำลังเข้าเมืองเพื่อมารับส่งนักเรียนกลับบ้าน อันนี้ก็บริษัทแอดไวท์นะขาย อุปกรณ์แล้วก็คอมพิวเตอร์ แล้วก็ผู้คนก็สัญจรจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ ทุกท่านทุกท่าน ก็ร้านค้าร้านขายก็ยังมีอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะก็ นำเสนอทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อนก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนก็เจริญพร